ศิษย์น้องคงเข้าร่วมกับศิษย์พี่ไม่ได้ศิษย์น้องรับปากกับอาจารย์แม่เอาไว้
ค้นหมดทุกที่หรือยัง
ยังเหลือโรงงิ้วอีกที่หนึ่งครับ
ฉันจะไปที่โรงงิ้วด้วยเหมยอิงไม่ชอบดูงิ้ว
เราจะกำจัดแก๊งของไอ้เต๋า
ร้ายรักพยัคฆ์กังฟูคืนนี้
ไม่มีคำว่าถอย
ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
เรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์สนับสนุนโดย เชนไดรผลิตภัณฑ์กำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ นิวฟาวิตพลัสยาเม็ดวิตามินบีรวมและยีสต์ ปั๊มน้ำกลุ่นฟอส
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับกลับมาว่ากันต่อนะครับในที่สุดเมื่อวานนี้ตำรวจก็นำสำนวนสั่งฟ้องนายแพทย์พิสิทธิ์ตันติวัฒนากุลนะครับเจ้าของคลินิก All ไอ วี เอฟ ย่านเพลินจิตซึ่งรับทำอุ้มบุญให้กับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น นายชิเกตะมิตซูโตกินะครับสำนวนมีความหนากว่าห้าร้อยหน้านะครับพนักงานสอบสวนส่งให้กับอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงปทุมวันเพื่อพิจารณาสั่งส่งฟ้องต่อศาลตามขั้นตอนต่อไป คุณหมอพิสิทธิ์เดินทางมาพร้อมกับทนายความแล้วบอกเพียงสั้นๆว่า ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ทนายความจะพาคุณหมอพิสิทธิ์มาพบกับอัยการตามนัดที่อัยการนัดก็คือเก้าตุลาคมนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือในส่วนของนายแพทย์พิสิทธิ์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มบุญที่ว่านี้ฟังเสียงทนายกับหมอพิสิทธิ์ดูครับ
เรื่องรายละเอียดในคดีนะครับก็คงเป็นเรื่องในสำนวนเราคงเปิดเผยให้ทราบไม่ได้นะครับก็คงได้แต่ว่าต้องมีมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งในวันที่เก้านะครับครับ นัดให้มามามารับทราบรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับท่านครับทางทางพนักงานสอบสวนเองทางฝั่งคุณหมอเองเนี่ยก็เป็นหลายร้อยหน้านะครับก็ขอเท่านี้ก่อนนะนะครับ ของของคุณหมอคงคงไม่มีแล้วครับเพราะเป็นเรื่องของคดีทั้งนั้นนะ
ใช่ไหมคะยืนยันความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับ คือคือเรายืนยันว่าเราดำเนินการถูกต้องนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับขณะที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงปทุมวันคุณเจริญเดช
ศัลยพงศ์
ศัลยพงศ์นะครับ
ก็บอกนะคะว่าคดีอุ้มบุญถือเป็นคดีใหม่ค่ะยังไม่เคยมีคดีในลักษณะนี้มาก่อนนะคะหลังจากนี้ก็จะตั้งคณะทำงานเป็นอัยการขึ้นมาห้าคนเพื่อพิจารณาคดีว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่เก้าตุลาคมนี้คุณหมอพิสิทธิ์จะครบผัดฟ้องครั้งที่ห้าซึ่งวันนั้นก็จะต้องมาสาบานประกันตนแล้วก็มารับทราบผลการวินิจฉัยของพนักงานอัยการนะคะว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่คดีนี้เป็นคดีอาญาโทษไม่เกินสามปีจึงส่งสำนวนไปให้ศาลแขวงพิจารณาคดีค่ะ
นั่นแหละครับ มาดูข่าวดีประเทศไทยกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากโรงพยาบาลศิริราชมีโครงการวิจัยเรื่องยาต้านอีโบลา ปรากฏว่าในส่วนขององค์การอนามัยโลกได้ติดต่อมาอย่างฉับพลันทันใดเลยนะครับ โดยหัวหน้าโครงการวิจัยอีโบลาขององค์การอนามัยโลกมีเมลมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการพัฒนาแอนติบอดีสกัดเชื้ออีโบลาของโรงพยาบาลศิริราช แล้วขอให้เราเนี่ยส่งไปทดลองต่อในอเมริกา เมื่อวานนี้นะครับศาสตราจารย์คลินิกคุณหมออุดมคชินทรคณะคบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลบอกนะครับว่า โรงพยาบาลได้รับอีเมล
จากดรมาร์ตินหัวหน้าโครงการวิจัยอีโบลาขององค์การอนามัยโลกค่ะว่ายินดีกับความสำเร็จของคนไทยในการพัฒนาแอนติบอดีที่สามารถสกัดเชื้ออีโบลาได้จึงอยากพิสูจน์ไวรัสปลอมที่ศิริราชพยาบาลสร้างขึ้นกับเชื้อไวรัสจริงในห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับสี่ในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากยีนที่ศิริราชนำมาศึกษาทดลองนั้นเป็นยีนสังเคราะห์อย่างที่เราบอกไปนะคะเพื่อความปลอดภัยถ้าทดสอบแล้วพบว่ามีประสิทธิภาพดีก็จะนำไปสู่การพัฒนารักษาเชื้อไวรัสอีโบลาในคนได้ทันทีลดขั้นตอนไปเลยนะคะสำหรับการทดสอบในคนในสัตว์นะคะแล้วก็คนซึ่งจะทำเรื่องรวบรวมเอกสารที่จำเป็นตัวอย่างของแอนติบอดีแล้วก็นักวิจัยของไทยบางส่วนไปร่วมทดสอบในสหรัฐได้ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์คุณหมออุดมบอก
นั่นแหละครับถ้าเกิดเอาไปทำต่อในห้องปฏิบัติการระดับสี่ซึ่งต้องมีความปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่าเป็นเชื้อเกี่ยวกับชีวนิรภัยเนี่ยนะฮะที่จะต้องมีระดับความปลอดภัยสูงมาก
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยไม่มี ถ้าได้ผลขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งการหยุดยั้งหรือระงับยับยั้ง อีโบลาซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยรุนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
มีคนตายจากอีโบลาเนี่ย สามพัน กว่าคนและตัวเลขยังพุ่งขึ้นอย่างพรวดพราด ดูกันต่อนะครับเมื่อวานนี้มีข่าวกรณีของการไปเสนอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสาย โดยอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีประทุมวันหรือช่างกลประทุมวันเดิม รองศาสตราจารย์ดรปัญญามินยง ว่า ตกลงว่าจะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อจะขยายการศึกษาขณะที่ก็จะได้แก้ปัญหาเรื่องวิวาทกับอุเทนถวายไปพร้อมกันด้วย ล่าสุดเมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์ดรปัญญามินยงอธิการบดีประทุมวันยืนยันนะครับว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับ โดยระบุนะครับว่ากระแสข่าวการย้ายสถาบันไปทั้งสถาบันไปอยู่ที่พิจิตรเนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะในการหารือกับรัฐมนตรีศึกษาธิการพลเอกณรงค์ เป็นการปรึกษาเรื่องการขยายวิทยาเขตที่จังหวัดพิจิตร
อันนี้วางแผนกันมาตั้งแต่ปี ห้าห้า แล้วนะคะอาจารย์ปัญญาบอกเบื้องต้นจะเปิดให้มีการเรียนการสอนเรื่องเครื่องจักรกลภาคการเกษตรในสองคณะวิชาก็คือคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งถือเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษามากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ปัญญาบอกว่าทางรัฐมนตรีศึกษาธิการแนะแนวทางให้จัดตั้งเป็นวิทยาเขตที่พิจิตรให้จัดการเรียนการสอนที่นักศึกษาอยู่ประจำไปเลยเพื่อที่จะได้อยู่ในความดูแลของครูอาจารย์แล้วก็มีเวลาในการฝึกฝนตนเองนอกห้องเรียนเพิ่มประสบการณ์ให้กับเด็กค่ะ
นั่นแหละครับก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นเพียงการขยายเรื่องวิทยาเขตนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังต้องติดตามเรื่องความพยายามของทุกฝ่ายในการแก้ปัญหาระหว่างอุเทนถวายกับปทุมวันต่อไปนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้กันนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมไปร่วมงานประมงน้อมใจไทยทั่วล่าครั้งที่สิบสามซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ สี่ถึงสิบสอง ตุลาคมที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางกะปิ เป็นงานประมงน้อมใจไทยทั่วล่าครั้งที่สามครั้งที่สิบสาม เป็นงานประจำปีไปแล้วนะครับปีนี้จัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิ เชิญไปชมความงดงามของปลาทองหลากหลายสายพันธุ์เต่าหายากจากทุกมุมโลกชมการประกวดปลาสวยงามสิบชนิดหกสิบสองประเภท เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของวงการปลาสวยงาม
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะแล้วก็ยังมีเงินรางวัลอีกมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
จุดเด่นของงานประมงน้อมใจไทยทั่วโลกก็คือไฮไลท์ปลาสวยงามและสัตว์หาชมยากหลากสายพันธุ์จากทั่วทุกมุมโลก ปีนี้จะเป็นอะไร
ปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์อัศจรรย์พันธุ์ปลาทอง Miracle Goldfish
โอ
รวบร้วมหลากหลายสายพันธุ์ปลาทองมาไว้ในงานนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทองออรันด้ายักษ์ปลาทองออรันด้าหัวหมวกขาวแดงปลาทองสิงลูกผสมปลาทองเกล็ดแก้วปลาทองตาโปนหรือว่าลักเล่รวมไปถึงปลาทองริวกินด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
นั่นแหละฮะ แล้วยังมีโซนอะไรยังไงมหัศจรรย์สายพันธุ์เต่าจากทั่วทุกมุมโลก
Exotic Pet ค่ะอย่างเช่นเต่าอัลดาบราไข่มุกดำล้ำค่าจากหมู่เกาะซีเชลเต่า alligator snapping เป็นเต่าน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
อืม
ตัวที่เอามาจัดแสดงในงานในขนาดความยาวเมตรยี่สิบห้าเซน
ฮะ
เมตรยี่สิบห้าเซนตัวเริ่มเลย
อืม
นอกจากนี้ยังมีเต่าคองูลักษณะเด่นก็คือคอเขาจะยาวมากเหมือนงูเลยนะคะมีเต่า Diamond Black เต่ารัศมีดาราเต่าเสือดาวแล้วก็ยังมีสัตว์หายากให้ได้ชมกันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นลิงกระรอกปากดำกระรอกเผือก prairie dog อย่างนี้เป็นต้น
แน่นอนถ้าผมจะไปเนี่ยผมก็จะไปดูเรื่องพันธุ์ปลาสวยงามที่ได้รางวัลด้วยนะฮะ
ใช่
เห็นว่ามีการประกวดพันธุ์ไม้น้ำด้วยมีโชว์หลายสิ่งมากมายมีเกมให้ร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ
สินค้าเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะปลาสวยงามกับอุปกรณ์เนี่ยก็ครบวงจรจากผู้ประสิทธิ์ผู้ผลิตซึ่งเป็นเกษตรกรโดยตรงการเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยต้องถือเป็นเกษตรกร ความจริงทำรายได้ให้กับประเทศไทยมากด้วยนะครับสำหรับการส่งออกด้วย เชิญชวนนะครับปีนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระองค์ท่านจะเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานวันจันทร์นี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเชิญท่านผู้ชมร่วมรับเสด็จขณะที่บัตรเข้าชมงานก็จะแบ่งรายได้ให้กับการกุศลด้วยเหมือนเช่นทุกปี
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิคุณแม่คุณภาพแสดงบัตรนักเรียนนักศึกษาก็เข้าชมงานฟรีค่ะ
ท่านนักเรียนนักศึกษาแสดงบัตรเข้าฟรีนะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง
งานประมงน้อมใจไทยทั่วล่าครั้งที่สิบสามค่ะไปได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะถึงสิบสองตุลาคมค่ะที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสี่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
ช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเวลาประเทศไทยครู่เดียวครับ
ถึงแล้วฮะเหนือสุดของไทยที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรจังหวัดเชียงรายนะครับ สัญญาณโทรศัพท์แถวนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ดีเลยครับ
อ๋อ นี่มันเครื่องเก่า สองจี นี่ True Move H เขามี สามจี ใหม่ให้ใช้แล้ว ซิม สามจี ก็ต้องใช้กับเครื่อง สามจี สัญญาณจะได้โทรชัดเน็ตแรงสุดๆไปเลยนะครับ
True Move H โทรชัดเน็ตแฮงแต่เลยครับ
ลองดูทีวีสิครับ
โหชัดแต่แต่ True Move H อัพหูบวยแต่แต่เจ้า
ทั่วภาคเหนือพิสูจน์แล้วโทรชัดเน็ตแรงจริง True Move H เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา